สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง website ด้วย AI นะครับ โดยใช้ canvas ใน gemini นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้ามาที่ gemini นะครับ ผมใช้ gemini 2.5 Flash นะครับตัวนี้ก็พอนะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาเลือกที่ canvas นะครับ ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินนะครับติ๊ก canvas ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นพิมพ์ prompt ไปนะครับผมว่าสร้าง webapp นะครับ การตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut นะครับ จากนั้นกด ส่งนะครับ อันนี้พร้อมนะครับ สั้นๆนะครับ ปึ๊บจากนั้นรอโปรแกรมนะครับ ปึ๊บ เขาจะทำเป็นwebapp คู่มือนะครับ ให้เรานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คือจะเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็แปลงโค้ดเป็นข้อความให้กับเรานะครับตัวนี้ก็จะเรียก webapp นะครับ นี่เขาก็บอกนี่คือwebapp เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut นะครับ รอก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ มันก็จะ gen ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้เว็บมีโครงสร้างชัดเจนนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ webapp คู่มือการใช้นะครับ นี่นะครับ นี่บทนำนะครับติ๊กแต่ละข้อเห็นไหมครับ แยกเป็นหัวให้เลยนะครับ เครื่องมือพื้นฐานนี่นะครับ โอ้โห ได้ง่ายเลยครับ แค่ประมาณนาทีกว่าๆเองนะครับ นี่นะครับ ทุกหัวข้อนะครับปึ๊บ จากนั้นวิธีนำไปใช้นะครับ ก็ มาที่นี่ครับผม แชร์ครับ นำไปแชร์ลงเฟซหรือว่า Copy Link ไปใส่ในเว็บได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทำเว็บง่ายๆด้วย Canvas นะครับ ใน Gemini นะครับ โอเคนะครับ ก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ